ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับพี่ๆทุกคนนะครับ มาแล้วครับผม SKSZ2 Generation 2นะครับผม Gen 2 เข้ามาใหม่แล้วครับที่ร้าน มีพร้อมส่งพร้อมทำสัญญานะครับ ตอนนี้จดทะเบียนได้แล้วก็รุ่นนี้เข้ามาอัปเกรดใหม่นะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ อัปเกรดใหม่คือ 1 เห็นชัดๆเลยครับพี่ ไฟเลี้ยวข้างบนข้างล่างนะครับแล้วก็ระบบโช้คระบบนี้เขาก็ปรับเปลี่ยนให้ใหม่นะครับผม แล้วก็ตัวนี้เลยครับ ฝากลึง CNC นะครับผมปั๊มเบรกใหญ่ขึ้นมา แล้วก็ แกนเบรกตัวเนี้ยเป็น CNC นะครับ สีสวยมากเลยนะครับ เพื่อนๆดูนะครับ ผมดูนะครับ แล้วก็มีฟังก์ชันพิเศษเลยครับกุญแจ keyless นะครับ ไม่ต้องมีกุญแจบิดแล้วนะครับ ผมสามารถ สตาร์ทด้วยรีโมทได้นะครับ ผมแค่กดปลดล็อกก็บิดนะครับ ผมแล้วก็ยังมีฟังก์ชันพิเศษคือ มีกุญแจดอกข้างในแถมให้นะครับ ด้านในนะครับ ผมตัวนี้ครับผมแถมให้ลูกค้านะครับ เพื่อเปิดในตัวนี้นะครับ เปิดขึ้นมาแล้วก็เสียบเข้าไปเปิดแทนกุญแจรีโมทได้นะครับ ตัวนี้นะครับผม ฟังก์ชันของน้องตัวนี้คือ มอเตอร์ 2,000 วัตต์นะครับ แบตเตอรี่ 72 โวลต์ 20 แอมป์นะครับ ความเร็วอยู่ที่ประมาณ 70 km/h นะครับ ระยะทางต่อหนึ่งการชาร์จอยู่ที่ประมาณ 60-70 กิโลเมตรนะครับ อยู่ที่น้ำหนักของลูกค้านะครับ ผมตัวนี้ มอเตอร์เป็น 2,000 วัตต์นะครับ ดูนะครับ ด้านหลังสีสวยๆแล้วก็โช้คอัพด้านหลังปรับเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ แล้วก็ ด้านในเขาก็เป็นซีลกันน้ำมาให้นะครับ ซีลกันน้ำให้100%นะครับ สามารถ ลุยหรือโดนน้ำได้นะครับ ผมตัวนี้สามารถอัปเกรดกล่องใหม่นะครับ ตัวนี้แล้วก็จูนความเร็วได้นะครับ เพิ่มเติมได้นะครับ ด้านในดูนะครับ ผม กันน้ำนะครับ ตัวนี้แล้วก็เบาะกว้างนะครับ ผม ลืมบอกฟังก์ชันหนึ่งก็คือกดแช่ไว้นะครับ เขาจะเปิดล็อกเบาะครับปั๊บขึ้นมาเลยนะครับผมลูกค้าตอนนี้ที่ร้านมีพร้อมส่งมีหลายสีนะครับ สามารถผ่อน ผ่านไฟแนนซ์กรุงศรีออโต้ได้นะครับ ผม จ่ายเพียง 1,990 บาทนะครับ ผมตอนนี้จัดโปรเปิดใหม่นะครับ 48,500 บาทนะครับ ผม เพียงบัตรประชาชน1ใบแล้วก็สลิปเงินเดือนนะครับ ผม statement ประมาณนี้นะครับ ผมให้ไฟแนนซ์เช็คให้นะครับ เพื่อนๆคนไหนพี่ๆคนไหนสนใจสามารถ add ไลน์เข้ามา 094-997-8288 ได้นะครับ ยินดีให้บริการทุกคนนะครับ ผมขอบคุณ